คุณผู้ชมครับ ของย่างย่างอยู่ทางนี้นะฮะปลาย่างเออปลาสบะย่าง ห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมครับเนี่ยมีปลาดุกย่างมีไก่ย่างมีเครื่องในย่างมีข้าวเหนียวนะฮะเนี่ยเริ่มต้นที่สิบบาททางนี้ แม่ค้าสวยๆครับฝั่งนี้นะครับเนี่ย ยังไม่ไม่ต้องหือครับไม่ต้องหือฮะเดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง <laughs> ขอบคุณครับ พาคุณผู้ชมมาดูตลาดอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับอีกแล้วครับท่าน จ๊ะเอ๋
ซื้อของหน่อยจ้า
อ๋อช่วยซื้อของหน่อยผักสดโอ้ เออ มา ก็คือ ตอนเนี้ยฟ้าร้องคุณผู้ชมฟ้าแลบแป๊บๆนะฮะคุณผู้ชมครับก็เลย อ่าร้านค้าบางร้านก็เลยต้องเก็บ รีบเร่งนะฮะเพราะว่า อ่าเริ่มมืดมาแล้วล่ะนะครับเห็นบอกพายุจะเข้านะฮะก็เลยแม่ค้าก็เลยต้องเตรียมตัวกันที่จะ อ่าหลบ เรื่องของสายฝนนะฮะที่กำลังจะเข้ามานะครับ นี่นะฮะผักพื้นบ้านนะครับ นี่ผักครับ เนี่ย นะคุณผู้ชมครับหลายๆท่านที่ชมคลิปผมแล้วอย่าลืมกดติดตามฝาก กด subscribe ให้กำลังใจอุ๊คุณผู้ชมปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ยายน้อย
นี่ปลานะฮะคุณผู้ชมครับปลา โน ก็ช่วงฤดูของมะม่วงอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะเยอะอันเนี้ยมะม่วงจะจะเยอะหน่อย โอ้มีผึ้งด้วย โอ้ มีผึ้งด้วยคุณผู้ชมมีผึ้งด้วยนะ นี่มีผึ้ง
เกสรบัว
อืมเกสรบัว เกสรบัว อืม มีผึ้งด้วยนี่ เจตโรโมบานเนาะบาลานนี่ผึ้งนี่นุสตางระวังปลิวเด้อเนี่ยเงินน่ะ เนี่ยเงินปลิวนะจ๊ะนั่นน่ะ
เออยายละเปอะหมดแล้วไหน
อืมนูสตางค์เคยเด้ นี่ โยแต่บอมโยดาโมทองแน่โม
ยายใจยายมองไม่เห็นยาย
<laughs> อันนี้มี
ยายจะให้คืนเนี่ยซื้อ
เออนี่มะม่วงฮะมะม่วง
มะม่วงกองยี่สิบบาทช่วยซื้อยายหน่อย
อืมมะม่วงยี่สิบบาท
ไม่อร่อยนะ
ไปหาผึ้งก็ได้เนาะเก่งจริงๆเลย นี่ฮะ
จะหามา
เอออ่ะสู้ๆคุณยาย อืม
ปลาช่อนมีปลาจีน
เออมีปลาจีนด้วย ปลาจีนบุรี
ปลาจีนห้วยเสนง
จีนห้วยเสนงนี่ตอนนี้เป็นผลไม้ นี่ฮะ ผักผลไม้คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือผักหวานนะ ผักหวานผักหวาน
ขายคนแบบโลกดีกว่าไหม
ไม่เอาคนแบบโรงขี้เหร่ไม่เอา
โอ้อาราบานเอ้ยอาเรียละอ้อ
นี่ฮะ ผัก พื้นบ้านเยอะแยะเลยคุณผู้ชมมาดู อ่า อ่า อืม เนี่ย ก็คือก็จะเก็บเร็วหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ฝนกำลังจะมานะฮะพี่อายก็เลย กำลังจะกลับบ้านนะพี่อายจะกลับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อพี่อายจะกลับแล้วนะฮะ
ยายจะกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้มาแต่มืด
เออพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้จะมากี่โมง
พรุ่งนี้มาแต่เช้ามืดเลย
สี่ทุ่มห้าทุ่ม ตีห้าเออ มา เอออันนี้ร้านของป้าแก้วหรือเสียนัท คนรูปหล่อ อืมนะฮะนี่ นะครับยังรอเหมือนเดิมเสมอรึม เออเราไม่มี เราไม่บรรยะบรรยัง ร้านป้าสุ ร้านป้าสุมีมะม่วงขายด้วยนะฮะเนี่ยมะม่วง มะม่วงสิบบาทนะคุณผู้ชมถุงละสิบบาท
เดี๋ยวเสวยโลละสิบบาท
อืมนะฮะกำลังอร่อยอยู่เลยได้อะไร ส้มตำมานี่ อ่า สู้ๆครับสู้ๆครับ นะคุณผู้ชมครับ เนี่ยก็เลยพาคุณผู้ชมมาชมพอประมาณฮะ ก็ยังเป็นมุมเดิมๆบรรยากาศ นะอาหารการกินของเราเมืองสุรินทร์ครับ นี่ฮะ ผัก เยอะแยะเลยเพราะว่าเริ่มเริ่มที่จะมืดมาคุณผู้ชมดูทางโน้นนะ เริ่มมืดมาแล้วล่ะนะครับพอมืดมาแล้วก็แม่ค้าก็เริ่มที่จะ เก็บของเตรียมตัวกันแล้วล่ะนะครับที่จะหนีฝน อ่า ยังเหมือนเดิมเสมอรึมคืออะไร คืออะไร คืออะไร อันไหน สิบห้าบาท เอาอย่างนั้นเลยบอกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มไม่ยิ้มบอกโกรธผมนะ โกรธผมนะ อี <laughs> สู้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  เออสู้สู้ เออ อ่า โบปันสบายยำเด็ดเนาะสบายนี่เนาะ อืม นี่คุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย ก็ถามมาว่ามีช่วงนี้มีมะม่วงกวนเนี่ยก็เห็นอยู่เนี่ยฮะมะม่วงกวนเนี่ย ประมาณเจ ฮะ กล่องละยี่สิบห้าบาทนะฮะเป็นมะม่วงกวนนะ อืมอันนี้เป็นอะไรของแครง ของแครงเท่าไหร่ แทงยี่สิบบาทอร่อยไหม อร่อยที่สุด เอาเรามากินดูสิถ้างั้นยี่สิบบาทนะเดี๋ยวได้ช่วยนำหนุนคุณยายหน่อย นะครับเดี๋ยวจะซื้อไปไว้กิน กินจริงๆนะไม่ได้กินเล่นๆนะ ซื้อของแครงไว้กินด้วย อืมอ่า อ้าวนี่ เออ ครับใจสดสิไม่เซ็นนะฮะ นี่อ่า เจ้านี้มองกล้องเจ้าเนี่ย เออ เออนี่นี่นี่ฮะนี่ นี่ ไม่ยาวอาชีพเจียมเจ้าอยู่เจ้ามัวพอง ชีพเจียมเจ้า พริกสดๆนะคุณผู้ชมเนี่ยใหญ่ เก็บตัวนานุ่งรับเฮ้ยด้วย โอ้โลเจียเหรอ อืม เมื่อเมทอยโชว์นางแบบจ้ะ
โอ้ย
เป็นยังไงมา
ก็ของยังไม่มา
ของยังไม่มาก็เลยมายืนรอก่อน
มายืนรอ
อืมเอาเรือนรอเล่นด้วยนะ ไม่จริงจะไม่เล่นเล่นเอา เออ
เดี๋ยวของมาก่อน
เออ เออนะ
ประมาณสองทุ่ม
ประมาณสองทุ่มได้มา อืม นี่ร้านของพวกเรา เยอะแยะเลยของผัก โอ้สวยมากเลยวันนี้ดูสิคะน้าเนี่ย โอ้คะน้าสวยเหมือนปลูกเองเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลยนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งทำอะไรถึงอร่อย ผัดเต้าเจี้ยว จริงบอกเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม แล้วแต่จะเอาไปทำช่างมันเออแล้วแต่เอาไปแล้วแต่ เออ อ่ารับลูกค้าด้วยลูกค้ามาแล้ว เออ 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 ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับพิกัดนี้ สองทุ่มทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยติดตามแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยครับกับการพาทัวร์เหมือนเดิมมันเคยครับน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ จาก Facebook หรือจะเป็นแอปแดงก็ติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ